โอ้ยลมแรงมากฝนจะตกเนี่ย แต่พอดีว่าแบบมีเรื่องจะเล่าเกี่ยวกับเอกบรรณารักษ์และสารสนเทศเว้ย
เอกบ้านหนอ จริงป้าที่เขาว่ากันว่าเด็กเอกบันอะเรียนแค่กับหนังสืออะ
โหจริงๆแน่ไง ไม่รู้มาจากไหนเนี่ย เอกบรรณารักษ์อะเรียนหนังสือสิ่งพิมพ์ สื่ออิเล็กทรอนิกส์ สื่อดิจิทัล รวมทั้งเรียนเกี่ยวกับหอศิลป์ห้องสมุด หอจดหมายเหตุพิพิธภัณฑ์ อีกทั้งยังมีแลบสองห้องนี่ไปรู้บ้างซะนะแลบสารสนเทศศาสตร์แลบบรรณารักษศาสตร์
โอ้แต่ยังไงมันก็เป็นได้แค่บรรณารักษ์ปะ
จะบ้าเหรอ ไม่ได้เป็นแค่บรรณารักษ์จ้า เราเป็นได้ตั้งหลายอย่าง จบบรรณารักษศาสตร์สารสนเทศศาสตร์อ่ะ ก็เหมือนกับจบบัญชีเรียนเป็นนักบัญชีนั่นแหละทำงานได้ทั้งองค์กรรัฐ องค์กรมหาชน องค์กรเอกชน ยิ่งเรียนวิชาโทระบบสารสนเทศเนี่ย เราทำเป็น ไอ ที Audit ก็ได้ เอส เอ บี เอ Data Analyst Data Scientist รวมทั้ง Mobile Dev Web Dev ก็เป็นได้
โอ้ยเรียนอยู่แก่กับข้อมูลหนังสืออย่างเงี้ยน่าเบื่อตายเลย ไม่มีกิจกรรมอะไรบ้างเลยหรือไง
โอ้กิจกรรมเยอะแยะ จัดแต่ฉันไม่ได้บอกเธอต่างหากล่ะ เธอก็เลยไม่รู้ มีทั้ง First Connect Open House ดูงานสถานที่ต่างๆ แบงค์ชาติ งานหนังสือ ไปดูพิพิธภัณฑ์เนี่ย วันหลังอ่ะถ้าฉันจะไปอ่ะแต่ฉันจะบอกเธอแล้วกัน
เออเออโอเคก็น่าสนใจดีแหละอ่ะเป็นอะไรก็เป็นไปไปเป็นคนดีก็พอ
โอโอเค โอเค แล้วเธอเรียนเอกอะไรเนี่ย